อันที่สามนะผมเติมเงินแบบพร้อมเพย์ คิว อาร์ Code นะผมให้คุณมาหน้าที่ หน้าหน้าแอปธนาคารแล้วครับแล้วก็สแกน ให้ใส่จำนวนเงินเลยหากคุณต้องการเติมสักห้าสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบให้คุณใส่จำนวนผมจะเติมสักห้าสิบอ่ะ ผมมันจะมีให้เลือกนะครับผมอันดับแรกผมสแกนก่อนสแกน สแกนจ่ายห้าสิบนะครับผมผมโอนไปแล้วนะฮะ อ่า นี่นะครับผมโอนไปแล้วครับผมอ่าให้ดูให้ดูดูนี่นะผมโอนไปแล้วนะครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ อ่าผมโอนมาแล้วก็พอโอนเสร็จก็ให้กดแจ้งเตือนสีเขียวแล้วก็มีจะมีให้เลือกเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเลยนะครับผม อ่าแป๊บนึงครับผมขออนุญาตขยับขยับกล้องสักครู่นะครับนี่ครับ จะมีให้เลือกนะครับผมระหว่างรับโปรโมชั่นกับเช่าตัวละครคุณต้องเลือกเอาว่าคุณอยากจะเช่าตัวละครหรือคุณอยากจะได้โปรโมชั่นนะครับผมผมก็จะเลือกที่ รับโปรโมชั่นนะผมเพราะผมไม่ได้ไม่อยากได้ผมไม่อยากเช่าตัวละครผมก็กด แค่นี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์น้ำทิพย์นะครับผมก็รอมันประมวลผมสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมอ่าแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การเติมเงินเซิร์ฟเวอร์น้ำทิพย์นะครับผมหากสงสัยอะไรก็ทักถามเพจน้ำทิพย์ซีได้เลยนะครับผมนี่ครับที่เพจนี้เลยฮะ เพจเพจเพจนี้นะครับผม หรือว่าใครอยากสมัครหรือว่าใครอยาก เข้ากลุ่มก็หรือว่าสมัคร ไอ ดี อะไรติดต่อปัญหาต่างๆก็ทักที่ แอดมินเพจ